เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสืบค้นดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ
ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับ Nature Spy สายลับธรรมชาติ รายการที่จะพาไปเรียนรู้นอกห้องเรียนกับเหล่าสายลับจากทั่วประเทศค่ะ พื้นที่เรียนรู้นอกห้องเรียนวันนี้อยู่ที่อำเภอสันติสุข จังหวัดน่านค่ะ สายลับต้นข้าว and the Gang จากโรงเรียนศรีนาม่าน อาสาพาสำรวจลำน้ำในชุมชน โดยมีครูบอย ครูผู้หลงไหลวิถีบ้านเกิด คอยให้คำแนะนำค่ะ
ปูเขาจะกับกุ้ง
เรา จับ
จับกุ้ง
มันไม่ใช่เราอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้ไง มันเป็นลูกของเด็กๆรู้ว่าลำน้ำเนี่ย ที่เป็นต้นน้ำของเราเนี่ยมัน
ปลากั้ง
มีสัตว์อะไรบ้างที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
จับเอง
จับหมดเลย อยากรู้ไหม ก็วันนี้เราพาเด็กๆมาเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีโจทย์ว่าเราจะหาสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในลำน้ำแต่ว่าตัวพระเอกของตรงนี้ก็คือตัว ครับตัวแมงอีบุ่มครับผม
ภารกิจของสายลับวันนี้ก็คือ ตามหาลูกอ๊อดอึ่งกรายลายเลอะ คนที่นี่เรียกว่าแมงอีบุ่มค่ะ
กูว่าน่าจะมีเยอะ แมงอันเนี้ยมันจะอยู่ที่ที่ มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมาก
แมงอีบุ่มครับ
น้ำ
เหมือน แมงอีฮวกครับ เหมือนลูกอ๊อดเหรอครับ น่าจะเจออยู่ครับ
จุดแรกที่ลงสำรวจก็คือลำน้ำพง เป็นลำน้ำที่ไหลผ่านชุมชนที่นี่ แล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำน่านค่ะ
คุณมุกน่ะ
ลำน้ำบริเวณนี้มีลักษณะตื้น พื้นเป็นกรวดขนาดเล็ก ไปลุ้นกันว่าจะเจอเจ้าแมงอีบุ่มภารกิจของเราหรือเปล่านะคะ
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย
ให้ไปแหมแล้ว ไว้สักอย่างได้
เกิดคำถามโผล่ขึ้นมาในใจ ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา
เอาใส่ในนั้นเลย
ลำน้ำมาจากไหนครับครู
มาจากต้นน้ำโพงมารวมตัวกันเป็นน้ำสายเนี้ยซึ่งต้องขึ้นไปอีก ไกลมาก อยากไปหรือเปล่า
ไปครับ
ไปไม่ถึงหรอกครูว่า
ไปนะครับ ผมจะไหวแต่ครูเตอร์อาจจะบ่ไหวครับ
ไป
สายลับต้นข้าวเป็นเยาวชนที่ร่วมสำรวจในวันนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังเกิดความสงสัยว่าลำน้ำสายนี้ไหลมาจากที่ไหนนะ
ลำน้ำที่เด็กๆกำลังหากันอยู่ที่นี่นะครับ เป็นลำน้ำที่อยู่ ต้นน้ำของชุมชนก็คืออยู่เหนือชุมชนนะครับตรงนี้เนี่ย ชุมชนบ้านศรีนาม่านบ้านดอนกลางบ้านพงนะครับ ในตำบลพงนะครับ เอาใส่ถังไว้เร็วเอาใส่ถังไว้เร็ว
ตัวใหญ่ตัวแม่ฮั่น
ดูเหมือนสายลับต้นข้าวจะสำรวจเจออะไรบางอย่างนะคะ จะใช่พระเอกของเราหรือเปล่า ไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ใช่แล้วนี่แหละโอ้นี่แหละเด็กๆมาดูเร็ว มาดูเร็วเราต้องการตัวนี้แหละ
ยังหัวกันยังได้นะ
นี่ตัวนี้เลย
สั้นต่ำคอไปยังได้
นี่แหละแมงบุ่มนะครับ
มันอยู่ตรง ซอกหินครับ
ซอกหินตรงไหน
ตรงข้าง ก้อนหินพวกนั้นแหละครับ
เราเจอกี่ตัวตอนนี้
ตัวเดียวครับ
แมงอีบุ่มหรือลูกอ๊อดอึ่งกรายลายเลอะมีขนาดใหญ่กว่าลูกอ๊อดทั่วไปนะคะ เมื่อมองจากด้านบนจะเห็นลำตัวรูปรี ปลายปากโค้งมน เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นลำตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ สีน้ำตาลเข้ม ลำตัวด้านท้องมีสีครีมนะคะ ดำรงชีวิตอยู่บริเวณแหล่งน้ำนิ่ง ที่สามารถติดต่อกับลำธารที่น้ำไหลเอื่อยๆ หรืออาจจะอาศัยอยู่ในลำน้ำขนาดเล็ก โดยส่วนมากจะเลือกกินสาหร่ายบริเวณพื้นท้องน้ำเป็นอาหารค่ะ สามารถพบได้ที่ระดับความสูงตั้งแต่ 60 ถึง 1,350 เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ
แมงอีบุ่มเนี่ยเริ่มหายากนะครับ เนื่องจากอาจจะมีการจับที่มากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของลำน้ำเด็กๆเองบางส่วนก็ยังไม่รู้จักมาเลยว่าหน้าตามันเป็นยังไง
แม้ว่าทีมสายลับของเราจะเป็นเยาวชนที่นี่นะคะ แต่ว่าบางคนก็ยังไม่รู้จักแมงอีบุ่มค่ะ
นิ้ว
ฮะ
ดิ้นอยู่
อะไรเอ่ย เอามาพอแล้วมาเลยกลับมาเลยทุกคน ไปมานั่งลงไป
4 6แล้ว
ทีมสายลับทำการคัดแยกสัตว์ที่ได้มาค่ะ ตอนนี้กำลังสงสัยอะไรบางอย่าง
มีน้อยมากใช่ไหมทำไมมันหายากจังแต่ทำ
เราพ่นให้ข้าวโพดเอายา ฆ่าแมลงมาพ่นให้ข้าวโพดแล้วมันฝนตกมันก็เลย ไหลลงมาตัว
สมัยก่อนคุณครูอะมาเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับนี่ได้เต็มนี่เลยแหละ เฉพาะแมงอีบุ่มเนี่ยนะครับเต็มนี่เลยแหละได้เต็มเลยแต่วันนี้เรามากัน ได้กี่ตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวหายากไหมครับ
ยาก
ยากแสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใช่ไหม
ชาแดงชาแดง
ที่นี่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใช่ไหมครับทำให้ตัวแมงอีบุ่มเนี่ยมันเป็นไงครับ มันเป็นไง เยอะขึ้นหรือน้อยลง
น้อยลง
น้อยลง
แทบที่จะ
ไม่มี
ไม่มีเลยเห็นไหมต่อไปลูกหลานของเราจะเห็นมันไหมเนี่ย
ไม่เห็น เราจับมันไปเลี้ยงเถอะปู่
มีหลายปัจจัยที่ทำให้แมงอีบุ่มลดลงค่ะ แล้วสัตว์ชนิดอื่นที่เราเจอมีตัวอะไรบ้างคะ
เกิดขึ้นสมัยก่อน
มีกุ้ง
มาเยอะมากเลยนะครับ
2 ตัว มีปู2ตัว มีหอย1ตัว แมงอีบุ่ม1ตัวครับแค่นี้แหละครับ
จุดแรกเราสำรวจเจอสัตว์ค่อนข้างน้อยค่ะ ต้องไปลุ้นกันต่อในจุดสำรวจที่2นะคะ ทีมสายลับเดินทางตามน้ำลงไป ก่อนจะถึงจุดสำรวจที่2ก็ต้องผ่านอ่างเก็บน้ำพง ขอแวะพักเย็นๆตรงนี้ก่อนนะคะ
อ่างเก็บน้ำเราเยอะไหมเนี่ยน้ำเยอะไหมเนี่ย
เยอะค่ะ
เด็กๆเห็นเสาตรงนู้นไหม
เห็นค่ะ
เสาตรงนั้นน่ะเป็นเสาวัดน้ำแต่ก่อนมันเคยสูงถึงเสานู้นนะ
โอ้
แต่คิดว่ามันลดลงหรือเพิ่มขึ้นเนี่ย
ลดลงค่ะ
อ่างเก็บน้ำพง
อ่างเก็บน้ำที่นี่เป็นอ่างที่สร้างขึ้นกั้นลำน้ำพงเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ค่ะ จุดสำรวจที่2เป็นลำน้ำพงซึ่งอยู่ในชุมชนค่ะ
มาของเปิ้ล
ลำน้ำพงค่ะ
น้ำพงบริเวณไหน
ลำน้ำพงในเขตชุมชนค่ะ
คิดว่าจะเจอไหม
เจอค่ะ
ลักษณะลำน้ำบริเวณนี้เป็นทรายและตื้นค่ะน้ำที่ไหลมาค่อนข้างน้อยค่ะ
จะไหลผ่านอ่างเก็บน้ำพงแล้วก็ ไหลผ่านมาตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นบริเวณชุมชนตรงนี้เป็นสะพานน้ำพงนะครับเด็กๆจะลองมาสำรวจดู
เนื่องจากว่าเป็นการสำรวจในชุมชนนะคะจุดนี้จึงมีเพื่อนๆมาให้กำลังใจหลายคนเลยล่ะค่ะ เจอสัตว์น้ำน้อยมากทีมสายลับของเราลองเปลี่ยนวิธีการสำรวจค่ะ
มา ต้อน มาต้อนปลาให้ไปตรงนั้นครับ
ไม่เข้ามาอีกเข้ามาอีก ย้อน
ดูเหมือนวิธีนี้จะได้ผลนะคะได้ปลามาหลายตัวเลยล่ะค่ะไปดูกันว่ามีปลาอะไรบ้างแล้วก็มีแมงอีบุ่มด้วยหรือเปล่า
อุ้ยได้ตัวใจหุงหิงเปิ้ล
ได้อะไรยังไงบ้าง
เราได้ปลาซิว51ตัวได้ปู1ตัว และได้ อีเน่ว1ตัวครับ
จุดนี้ไม่เจอแมงอีบุ่มนะคะเจอปลาซิวเยอะที่สุดคืนนี้เรามีนัดสำรวจอีกหนึ่งจุดซึ่งทีมสายลับก็ขอพักรับประทานอาหารเย็นก่อนนะคะ ภารกิจคืนนี้เราจะไปสำรวจลำน้ำตะวายซึ่งคนที่นี่เรียกว่าลำน้ำตวยเป็นลำน้ำอีกสายซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลค่ะ เมื่อกลับมาพร้อมกันแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางไปยังบ้านห้วยแฮ้วเป็นชุมชนที่จะออกไปสำรวจคืนนี้ค่ะ
ใช่ไหม ตอนนี้เราจะไปดูตัวแมงอีบุ่มกันตอนกลางคืนนะครับเพราะว่า ตอนกลางคืนเนี่ยแมงบุ่มเองมันจะออกมาหาอาหารแล้วก็ค่อนข้างที่จะเห็นตัวมันได้ชัดขึ้นนะครับแล้วก็มันจะเชื่องขึ้นครับ ไหนเปิดทุกคนเปิดเลย
ครูบาข้าวของหนูแห้งก็ได้
ทุกคนเปิดทุกคนเปิด
นอกจากแมงอีบุ่มแล้วคืนนี้เรายังมีภารกิจเพิ่มเติมนะคะคือออกสำรวจตัวเต็มวัยของแมงอีบุ่มด้วยค่ะ ก่อนออกจากชุมชนไปยังต้นน้ำครูบอยก็เลยเอาตัวอย่างตัวเต็มวัยของแมงอีบุ่มมาให้ดูกันก่อนค่ะ
นี่เห็นตัวแม่มันหรือยังเนี่ยตัวแม่มันพร้อมยังพี่
ตาแดง
โอเคครับ เด็กๆครับอันนี้นั่น
เด็กๆครับอันนี้แบะ
เด็กๆครับอันนี้
เด็กๆครับอันนี้คือแมงตัวแม่ของตัวอีบุ่มนะครับซึ่งมันโตแล้วนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยตัวลายสังเกตตามันจะแดงเห็นไหม
ค่ะ
ตัวนี้คือตัวที่ชาวบ้านเขาจับมาได้นะครับซึ่งเป็นตัวอย่างของตัวแมง อีกาบลายอีกาบตาแดงนะครับ นี่มันยังไม่โตที่โตจริงๆโตมาก
แมงอีกาบตาแดงคือชื่อเรียกอึ่งกรายลายเลอะของคนที่นี่ค่ะจุดเด่นอยู่ที่ดวงตาดวงตาด้านบนจะมีสีแดงหรือส้มเหลืองวาวตาโปนหัวมีขนาดใหญ่กว่าลำตัวขาค่อนข้างสั้นผิวหนังด้านหลังมีลายสีเข้มบนพื้นสีเทาหนังบริเวณแผ่นหลังเกือบเรียบสนิทประกอบด้วยปุ่มกลมขนาดเล็กอยู่กระจายทั่วไปโดยเฉพาะบริเวณรอบรูก้นจะพบมากเป็นพิเศษเจ้าตัวนี้มันกินแมลงเป็นอาหารค่ะ
ไปดูไหมไป ไม่ต้องกลัวไป
ที่กลัวยังไง
เกล็ดตามันจะแดงเห็นไหม
ทีมสายลับที่ยังไม่เคยเห็นก็ขอลองจับดูแหมตื่นเต้นกันมากเลยนะคะก่อนขึ้นไปสำรวจเรามาพักวาดรูปเจ้าอึ่งกรายลายเลอะกันก่อนในช่วงบันทึกธรรมชาติกับพี่การค่ะ
ได้เวลาบันทึกธรรมชาติกันอีกครั้งแล้วนะครับเด็กๆตัวนี้แปลกมากเลยครับเขาชื่อ อึ่งกลายลายเลอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงจะเลอะแค่ไหนเดี๋ยวเรามาลองบันทึกดูนะครับ เริ่มเป็นวงรีของตัว แต่แล้วก็มีหัวนะครับ ขาหลังเนี่ยเขาใหญ่มากนะครับ เขาเอาไว้กระโดดเพราะฉะนั้นขาเนี่ยเขาจะยาวมากเลยเวลาพับเขาจะมีพับหลายพับนะครับ นิ้วยาว ส่วนขาหน้าเนี่ยสั้นกว่านะครับ แล้วก็มีนิ้ว ที่สั้นกว่าเหมือนกันหัวใหญ่ตาโตเลยนะครับกลมใหญ่เลย ด้านหลังจะค่อมๆนะครับ ก้นจะออกแหลมๆ นะครับเดี๋ยวเราลงเส้นนิดนึง เราเก็บ รายละเอียดตามที่เรามองเห็นนะครับ สวยไม่สวยไม่เป็นไรขอให้บันทึก ตั้งใจบันทึกทำรายละเอียดตามที่เรา สังเกตพบได้ แล้วก็ลบเส้นที่เราไม่เอาออก สังเกตลายแล้วก็ลงตามนะครับ ลายเขาก็มีทั่วตัวเลยมีทั้งเข้มทั้งอ่อนนะครับ สังเกตให้ได้มากที่สุด แล้วก็บันทึกตามที่เราสังเกตเริ่มจากตาก่อนแล้วกันครับตาเขาออกเหลืองส้มนะครับ เราก็ลงสีเหลืองอ่อนๆก่อน เห็นตาด้านข้างอีกด้านหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้มีวงกลมขาวๆสักนิดนึงเพื่อได้ดูเป็นแสงสะท้อนในตานะครับจะได้รู้สึกว่ามัน ปิ๊งปิ๊งใสปิ๊งนะครับ เสร็จแล้วก็เอาสีส้มไล่เงานะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ดูลักษณะตัวครับตัวเขาสีเทาๆนะครับเราก็ระบายสีเทาไปทั่วตัวเลยใส่ลายนะครับลายเขาจะเลอะเทอะครับเขาไม่ได้เป็นสีเข้มเรียบๆนะครับเขาจะแบบเป็นจุดๆมั่งเป็นกระดำกระด่างมั่งครับใส่ไปตามที่เราเห็นเลยนะครับ ลายที่เลอะเป็นสีเข้มนะครับผมเห็นมันออกเป็นสีน้ำตาลเราก็ใส่สีน้ำตาลช่วยเข้าไปด้วย อึ่งตัวนี้พิเศษตรงตานะครับตาเขาข้างบนสีส้มปั๊ด และข้างล่างก็สีดำนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ลายจะมีทั่วตัวตรงขาตรงตัวเนี่ย อาจจะเข้มหน่อยตรงกลางหลังเนี่ยจะ ลายจะอ่อนๆนะครับไม่เข้มมาก เอาละครับแล้วก็ใช้สีเทาเข้มทำเงาตามตัวอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ลงสี ใต้ตัวเขาให้มีเงานิดนึงจะได้ดูเหมือนอยู่บนพื้นนะครับ เอาละเมื่อเรียบร้อยแล้วเราพอใจแล้วนะครับกับรายละเอียดที่เราบันทึก ก็ใส่ชื่อหรือรายละเอียดที่เราต้องการนะครับผมจะเขียนชื่อคือเขาคือ อึ่งกลาย ลายเลอะ เห็นไหมครับว่าในธรรมชาติเนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะแยะเลยที่เรา ยังค้นพบได้อีก เด็กๆออกไปสำรวจธรรมชาตินะครับติดสมุดบันทึกไปสักเล่มนึง เจออะไรก็จดไว้ตามที่เราเข้าใจนะครับสักวันเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเราหรือสำหรับโลกนี้ ก็ได้นะครับ
จุดสำรวจคืนนี้ก็คือลำน้ำตะวายบริเวณบนดอยเลยล่ะค่ะ
พวกเราเนี่ยเวลาไปหาเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยกันอย่าปลีกตัวออกไปหาเองนะต้องหาไปด้วยกันเดินไปด้วยกันนะครับซึ่งตัวแมงอีบุ่มเนี่ย มันจะอยู่ กระจัดกระจายไปหมด
เนื่องจากว่าเป็นการสำรวจตอนกลางคืนก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็สร้างข้อตกลงกันก่อนนะคะ
ตอนกลางคืนเนี่ยสัตว์เล็กๆหรือสัตว์ที่เป็นอันตรายเนี่ยเขาจะออกล่าตอนกลางคืน นะเข้าใจหรือยังครับ
เมื่อเข้าใจแล้วก็ลงมือลุยกันเลยค่ะ
เห็นดวงไฟของครูไหมครับ ดูที่ดวงไฟของครูตรงนี้นะครับ
เอ้าแล้วนั่นครูบอยให้ดูอะไรล่ะคะ
เห็นมีแสงสะท้อนกลับมาไหมครับ
ครูให้ดูแสงนี่ค่ะ
แสงมันเป็นแสงอะไร
มันสะท้อนข้างบนค่ะ
มันเป็นแมงอะไร
แมงมุมค่ะ
แมงมุมนี่แหละ
โอ้โหเป็นแมงมุมค่ะเมื่อส่องไฟฉายไปก็จะเห็นประกายดวงตามาแต่ไกลเลยนะคะ เมื่อเริ่มลงน้ำครูบอยก็บอกให้ทีมสายลับเดินเบาๆค่ะ
มันจะสะท้อนแสง
สีส้มๆมันนะ
เด็กเห็นไหมสะท้อนแสงไหม
เห็นครับสีส้มๆนั่นเหรอผมเห็นแล้ว
สัตว์ที่หากินกลางคืนบางชนิดที่เรตินาดวงตาจะมีลักษณะคล้ายๆกระจกเงาเมื่อแสงผ่านเข้ามาในตาก็จะตกกระทบเรตินาและก็สะท้อนออกมาทำให้ประสิทธิภาพในการรับแสงดียิ่งขึ้นจึงสามารถมองเห็นได้แม้ในที่มืดและแสงส่วนที่สะท้อนออกมานั่นเองค่ะที่ทำให้เราเห็นดวงตาแวววาวค่ะ
บนฝั่งนะครับ จริงแล้วเราส่องเนี่ยเราจะต้องส่องบนฝั่งด้วย
ดูเหมือนจะมีอะไรพิเศษบางอย่างอยู่ในน้ำไปดูกันเลยค่ะ
จริงๆเขาอาจจะคนอื่นเขาอาจจะเคยเจอนะฮะแต่ส่วนตัวผมเองมาลำน้ำนี้หลายปีละยังไม่เคยเห็นเลยครับเพิ่งเห็นครั้งแรก
ต้องปล่อยมัน
เป็นตะภาพน้ำค่ะชาวบ้านที่นี่เรียกว่าปลาฝาตัวที่เราพบเนี่ยนะคะเป็นตะภาพน้ำพันธุ์ไต้หวันซึ่งเจ้าตะภาพน้ำไต้หวันจะมีลักษณะกระดองเรียบมีส่วนเชิงหรือว่ากระดองส่วนที่นิ่มค่อนข้างมากเลยนะคะมีหัวใหญ่คอยาวมากปากแหลมฟันคมและก็แข็งแรงเมื่อโตเต็มที่เนี่ยจะมีขนาดกระดองประมาณ25เซนติเมตรค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยพระเอกเราปลาบูตัวนี้
จุดนี้ทีมสายลับสำรวจเจอแมงอีบุ่มหลายตัวแล้วค่ะ
ไม่ใจแล้วไม่ใจ
ลูกปลากั้งมัน
แมงอีบุ่ม
ลูกปลาบู
บุ่มได้กี่ตัวใครจำอีบุ่ม
22 ตัว
อยากเห็นแม่มันไหม
อยาก
ว่าแม่ของแมงอีบุ่มเนี่ยมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวจริงๆแล้วครูเคยขึ้นไปตรงเนี้ยแล้วครูเจอมัน นะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปตรงฝั่งเพราะว่าแม่ของมันอาจจะอยู่บนฝั่งนะครับ
อึ่งกรายลายเลอะชอบอาศัยอยู่ในป่าที่มีความชื้นสูงมักอาศัยอยู่ในโพรงหรือว่าตามซอกหินใกล้กับแหล่งน้ำค่ะ ตอนนี้ทีมสายลับย้ายขึ้นไปสำรวจบนบกริมฝั่งน้ำโดยคาดหวังว่าจะเจอกับเจ้าอึ่งกรายลายเลอะหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแมงอีกาบตาแดงค่ะ
เพียงเธอปัจจัยเปิดกายให้เรียนรู้สังเกตดูเธอจะเห็น เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็นเป็นความรู้ให้สายลับ
น้ำไหนตัวนี้น้ำคุณ
มันกิมกุ้ง กุ้งนี่ไหนกุ้งตัวใสนี่ไหนนี่กุ้งไหน
แม่เองเป็นยังไง
เคยเห็นยังเนี่ยตัวเนี้ย
เคยแล้วค่ะ
เคยเห็นยัง
เคยแล้วค่ะ
นี่ปลาเข็มนะครับปลายมันจะแหลมๆ มันจะอยู่บนผิวน้ำ
ค่ะ
กุ้งกี่ตัว กุ้งกี่ตัวน้ำใหม่ปลาน้ำใหม่เป็นหนึ่งปลาน้ำหนึ่ง
ได้เวลานับสัตว์ที่จับได้แล้วนะคะสัตว์ที่เจอแตกต่างจากที่น้ำพงหรือเปล่าคะสายลับ
3
ถอยนิดนึง
13
14เจอแมงอีบุ่ม22 ตัว กุ้ง5 ตัวแล้วก็ปลา6 ตัวค่ะ
อืม ส่วนที่เราจะตามหาแม่มันเจอไหม
ไม่เจอ
จุดนี้เราสำรวจเจอแมงอีบุ่มหลายตัวเลยนะคะแต่ละตัวเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่ค่ะน่าเสียดายไม่เจอแมงอีกาบตาแดงชาวบ้านที่มาด้วยเขาบอกว่ามันมีอยู่นะคะแต่ว่าเจอมันยากมากเพราะว่าเรามากันหลายคนมันก็คงจะซ่อนตัวนะคะ แม้ว่าวันนี้สายลับของเราจะไม่เจอแมงอีกาบตาแดงนะคะแต่สิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้คือความสมบูรณ์ของลำน้ำที่อยู่ในชุมชนของตัวเองนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆของการรับรู้ความเปลี่ยนแปลงในชุมชนค่ะ ช่วงเกร็ดความรู้วันนี้เราไปดูลำน้ำที่มีต้นกำเนิดที่อำเภอสันติสุขจังหวัดน่านกันค่ะสายแรกก็คือลำน้ำสาขาของแม่น้ำว้าส่วนที่อยู่ในอำเภอสันติสุขได้แก่น้ำแม่สนานและน้ำแนะค่ะ อีกสายก็คือลำน้ำมวบมีลำน้ำสาขาที่มีต้นกำเนิดที่นี่ก็คือน้ำพงน้ำตะวายและน้ำเปาค่ะลำน้ำทั้งหมดนี้ไหลลงสู่แม่น้ำน่านซึ่งมีปริมาณน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาถึง 40% ค่ะ
ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปคนดู ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมายก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ